สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาเดินทางนะครับ เดินทางจาก อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ถึงอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยห่างจากอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ หรือว่าตัวจังหวัด มุกดาหาร 30 กิโลเมตรนะครับ เดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข212นะครับ ถนนชยางกูรนะครับ มุ่งหน้าไป อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ข้างหน้านะครับ เราออกมาจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ ไปตามทางหลวงหมายเลข212นะครับ หรือว่าถนนชยางกูรนะครับ ถนนชยางกูรนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศถนนนะครับ ก่อสร้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ จากช่วงอำเภอ นิคมคำสร้อยถึงอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ก็เป็นถนน4ช่องทางจราจร การคมนาคมสะดวกนะครับ คล้ายๆกับซุปเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ แต่ก็วิ่งรถได้ไม่เกิน 90 นะครับ วิ่งรถได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าโดนจับปรับก็เขาก็จะดูว่าเกิน 90 กิโลเมตรไหมนะครับ แต่ถนนเส้นนี้นะครับมัน ส่วนใหญ่มันก็น่าจะวิ่งได้สัก 150 ถึง 180 นั่นแหละครับ ผมว่านะครับ เป็นถนนอย่างดีนะครับ แต่ก็ เรื่องกฎหมายจราจรนะครับ เป็นห่วงเรื่องกฎหมายจราจรนะครับ ก็ขับรถเร็วไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212นะครับ เป็นทางหลวงสายหนองคาย อุบลราชธานีนะครับ หรือว่าถนนชยางกูรนะครับ เริ่มจากแยกถนนมิตรภาพสายเก่าเลยนะครับ ที่หนองคายนะครับ ในอำเภอหนองคายจังหวัดในอำเภอเมืองหนองคายนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ทอดยาวไปตามแม่น้ำโขงนะครับ เลียบไปตามแม่น้ำโขงนะครับ ผ่านจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ และก็จะไปสิ้นสุดที่ตัวจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ มีระยะทาง 583.575 กิโลเมตรเลยนะครับสำหรับทางหลวงหมายเลข212 นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212 หรือว่าถนนชยางกูรนะครับ ถนนชยางกูรก็จะมี เรียกชื่อหลายชื่อแล้วแต่จุดนะครับ ก็จะมีถนนเสด็จอย่างนี้นะครับ ถนนพนังชลประทาน หรือถนนชยางกูรอย่างนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลของเส้นทางนะครับ ปลายทิศเหนือนะครับ คือปลายทิศเหนือก็อยู่ที่หนองคายนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ก็เริ่มจากถนนมิตรภาพนะครับอำเภอเมืองหนองคายนะครับ แล้วก็ มาผ่านที่ทางหลวงหมายเลข222 ในอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ และทางเข้า สะพานข้ามแม่น้ำโขงในอำเภอเมือง นครพนมนะครับ แล้วก็ผ่านมาที่ถนนเลี่ยงเมืองนครพนม ในอำเภอเมืองนครพนมนะครับ แล้วก็จะมาที่ถนนนิตโยนะครับ นิตโยในอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็จะมาทางหลวงหมายเลข223 ในอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ และก็จะมาทางเข้าสะพานข้ามแม่น้ำโขง ในอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ และก็จะมาถนนเลี่ยงเมืองมุกดาหารในอำเภอเมือง มุกดาหารนะครับ แล้วก็จะมาผ่านที่ทางหลวงหมายเลข12 ในอำเภอเมือง มุกดาหารนะครับ แล้วก็จะมาผ่านทางหลวงหมายเลข202 ในอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็ผ่านทางหลวงหมายเลข231 ในอำเภอเมือง อุบลราชธานีนะครับ ส่วนปลายทิศใต้ก็ ติดกับถนน สรรพสิทธิประสงค์นะครับสรรพสิทธิประสงค์ในเมือง อุบลราชธานีนะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข212นะครับ ถนนชยางกูรนะครับ เดิมก็มีชื่อเรียกว่าทางหลวงแผ่นดินสายอุบลราชธานี มุกดาหารนครพนมนะครับ ได้รับการตั้งขนานนามว่าถนนชยางกูร เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2493 นะครับ ในสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่หม่อมเจ้าวิเศษศักดิ์ชยางกูร อดีตนายช่างกำกับ แขวงการทางอำนาจเจริญนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212 ช่วงมุกดาหาร ถึงเลิงนกทานะครับ ได้รับการกำหนดเป็นทางหลวง เอเชียสาย 121 นะครับ จากมุกดาหารตรงนี้ครับ ถึงเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทาก็ผ่าน อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ จุดนี้ด้วยนะครับ จุดที่เราขับรถอยู่นะครับ เป็นได้รับเป็นทางหลวงสายเอเชียด้วยนะครับ สาย 121 นะครับ มีระยะทางประมาณ 47.805 เมตรนะครับ จาก มุกดาหารถึงเลิงนกทานะครับ ทางหลวงเอเชียสาย 15 และทางหลวงเอเชียสาย 16 นะครับ มีหลายเส้นทางนะครับ เป็น ที่ จัดเป็นทางหลวงสายเอเชียนะครับ มีหลายช่วงนะครับ เราก็เดินทางจากอำเภอนิคมคำสร้อยไปอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ นี่ครับถนนทางหลวงหมายเลข212นะครับ212นะครับถนนชยางกูรนะครับ สำหรับอำเภอนิคมคำสร้อยก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดิมเป็นตำบลคำสร้อย ขึ้นกับอำเภอ มุกดาหาร ตั้งเป็นกิ่ง อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับเมื่อวันที่2มิถุนายนพ.ศ. 2518 นะครับ ยกฐานะเป็นอำเภอนิคมคำสร้อย เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2522 นะครับการปกครองแบ่งออกเป็น 7 ตำบล 77 หมู่บ้านนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ สำหรับที่ตั้งและอาณาเขตของ อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยก็มีอาณาเขตติดต่อกับ อำเภอต่างๆอยู่ที่อยู่ข้างเคียงกันดังนี้นะครับ ด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับทิศเหนือก็ เรากำลังจะไปนี่แหละครับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ด้านทิศตะวันออกก็ติดกับอำเภอเมืองมุกดาหารเช่นกันนะครับตะวันออกนะครับ ส่วนด้านทิศใต้ก็ติดกับอำเภอดอนตาลนะครับ ดอนตาลและอำเภอเลิงนกทานะครับ ด้านหลังของเรานะครับด้านทิศใต้นะครับ ด้านทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอหนองสูงนะครับ อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนะครับอำเภอหนองสูงอยู่ด้านซ้ายมือครับด้านทิศตะวันตกนะครับ สำหรับการแบ่งเขตการปกครองนะครับ ก็จะมี แบ่งเขตการปกครองตามส่วนของ การปกครองส่วนภูมิภาคก็มี7ตำบล79หมู่บ้านนะครับอำเภอนิคมคำสร้อย ก็จะมี1ตำบลนิคมคำสร้อย มี14หมู่บ้านนะครับ2ตำบลนากอกมี13หมู่บ้าน3ตำบลหนองแวงมี11หมู่บ้าน4ตำบลกกแดงมี13หมู่บ้าน5ตำบลนาอุดมมี12หมู่บ้าน6ตำบล โชคชัยมี9หมู่บ้าน7ตำบลร่มเกล้ามี7หมู่บ้านนะครับก็คือมี7ตำบล79หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ หลังจากออกจากเขตพื้นที่ของ อำเภอนิคมคำสร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าเขตอำเภอเมือง มุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนะครับ อำเภออยู่ติดกันนี่แหละครับ สำหรับอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับก็จะมีอาณาเขตนะครับอาณาเขตติดต่อกันกับอำเภอที่อยู่ข้างเคียงกันดังต่อไปนี้นะครับ ด้านทิศเหนือนะครับติดกับอำเภอ ดงหลวงนะครับอำเภอดงหลวงก็เป็นอำเภอที่บ้านของลุงพลนั่นแหละครับบ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงนะครับ และก็ติดกับอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม และอำเภอว่านใหญ่นะครับ ด้านเหนือนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับ ด้านตะวันออกก็ติดกับแขวง สุวรรณเขตนะครับของสปป.ลาวนะครับ ด้านทิศใต้ติดกับอำเภอดอนตาล และอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ อำเภอนิคมคำสร้อยก็อยู่ด้านทิศใต้นะครับ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอหนองสูงนะครับตะวันตกด้านซ้ายมือ และอำเภอคำชะอีนะครับ การแบ่งเขตการปกครองของอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ ถ้าแบ่งการปกครองเป็นส่วนภูมิภาคก็จะมี 13 ตำบล 149 หมู่บ้านนะครับ บรรยากาศของทางหลวงหมายเลข212นะครับ จะเข้าไปที่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นถนนที่ ดีนะครับ ถนนดีนะครับ การคมนาคมดีนะครับ ขับรถง่ายนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ